สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time ช่วงค่ำๆนะครับของวันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในส่วนของคลิปนี้แอดมินจะมาสรุปนะครับสาระสำคัญเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีวันนี้ซึ่งมีการเคาะอนุมัติหลักเกณฑ์การลงทะเบียน สิทธิสวัสดิการใหม่นะครับหรือจะเรียกว่าสิทธิสวัสดิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะตัดคำว่าบัตรสวัสดิการทิ้งนะครับเนื่องจากคำว่าบัตรนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปทางภาครัฐจะกำหนดให้ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม นะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ก็จะยังสามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับหรือจะพูดกันตามปีงบประมาณก็คือ น่าจะใช้ได้จนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะวันนี้นะครับหลังที่ประชุมครม.ประชุมกันเสร็จ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ได้แถลงข่าว ถึงกำหนดการการเปิดลงทะเบียน สิทธิสวัสดิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า นะครับคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่สามหรือกลางปีนะครับก็ช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาประมาณนั้น และคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ สวัสดิการใหม่ได้นะครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีก็คือตุลาคมพฤศจิกายนหรือธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงใดช่วงหนึ่ง เปิดลงทะเบียนคาดว่ากลางปี หกห้า เริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ คาดว่าปลายปี หกห้า เอาตามนี้นะครับเพราะวันนี้ครม.แจ้งมาแค่นี้จริงๆส่วนบัตรสวัสดิการเดิมหลังจากนี้ไปก็น่าจะโล่งใจนะครับสำหรับท่านใดที่ ถือบัตรสวัสดิการอยู่ในมือถามว่าเดือนหน้าจะยังได้หรือเปล่า สองร้อย สามร้อย นะครับอันนี้ท่านจะยังใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าการเปิดลงทะเบียนจะแล้วเสร็จและมีการประกาศผล บัตรสวัสดิการปี หกห้า ใหม่อย่างเป็นทางการนะครับของเก่าก็จะโละทิ้ง นะครับซึ่งการลงทะเบียนนั้นแน่นอนครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในบัตรสวัสดิการเก่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ว่าท่านจะอยู่ในคนละครึ่งเฟสสี่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในยิ่งใช้ยิ่งได้เดิมไม่ว่าท่านจะอยู่ในช็อปดีมีคืนไม่ว่าท่านจะอยู่ในเราเที่ยวด้วยกันไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมทัวร์เที่ยวไทยทั้งหมดโครงการที่ผมว่ามาทั้งหมดนี้ สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงกลางปี หกห้า ได้ซึ่งต่อไปนี้เป็น แปด คุณสมบัติหลัก ที่ทางกระทรวงการคลังได้เสนอครม.และที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเคาะอนุมัติออกมา แอดมินจะขออนุญาตสรุปนะครับเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเยอะมากอ่านไปอาจจะงงตอนไลฟ์สดอ่านแล้วก็ยังรู้สึกงงๆแต่สรุปแล้วก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากข้อมูลเมื่อตอนเดือนมกราคม หกห้า นะครับมีแต่ มีอยู่บางสิ่งบางอย่างที่มันเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ อันดับแรกแยกเป็นสองประเด็นนะครับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรสวัสดิการปี หกห้า นะครับคุณสมบัติข้อแรกคือ หนึ่ง จะต้องมีสัญชาติไทย สอง มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับคำว่าอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนั้น ก็คาดว่าน่าจะเป็นณวันลงทะเบียน นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะกำหนดเมื่อไหร่ซึ่ง มติครม.ก็มอบให้คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ไปดำเนินการนะครับเดี๋ยวจะเสนอกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะกำหนดเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่แน่นะครับคุณสมบัติข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมต้องฟังให้ดีข้อนี้สำคัญ ต้องไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้หรือไม่ใช่คนต่อไปนี้นะครับ พระภิกษุสามเณรลงไม่ได้นะครับนักพรตนักบวชลงไม่ได้ผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขัง ลงไม่ได้นะครับบุคคลที่อยู่ในอาคารในสถานสงเคราะห์ก็ลงทะเบียนไม่ได้ข้าราชการพนักงานราชการ ลงไม่ได้พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานภาครัฐก็ลงไม่ได้ ผู้ที่รับบำเหน็จรายเดือนลงไม่ได้ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการลงไม่ได้ข้าราชการการเมืองนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือแม้กระทั่งสวนะครับสมาชิกวุฒิสภาลงไม่ได้ นี่คือกลุ่มคนที่ไม่สามารถลงทะเบียน บัตรสวัสดิการปีหกห้าได้นะครับ ในส่วนของเกณฑ์รายได้นะครับก็แน่นอนนะครับดูทั้งเกณฑ์รายได้ส่วนตัวและเกณฑ์รายได้แบบครอบครัวเกณฑ์รายได้แบบส่วนตัวนั้น ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีและเกณฑ์รายได้แบบครอบครัวนะครับครอบครัวที่ว่าก็คือสามีภรรยาต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็ถ้ามีลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดปีก็จะต้องเฉลี่ยแล้วหารกันแล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจึงจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการและจะต้องเข้าคุณสมบัติทั้งรายได้ส่วนตัวและรายได้ส่วนและรายได้ส่วนครอบครัวด้วยนะครับ ถ้าเป็นคนโสดนะครับ โทษทีถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส สามีภรรยาก็ถือว่าเป็นคนโสดนะครับต่างคนต่างลงนะครับจะเอามาหารกันไม่ได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ร่วมกันอยู่บ้านเดียวกันอยู่กินฉันสามีภรรยาแต่ถ้าไม่มีทะเบียนสมรสก็ถือว่าเป็นคนโสด ยกเว้นกรณีว่าท่าน อยู่กินกันไม่ได้จดทะเบียนแต่มีลูกและลูกนั้นอายุไม่เกินสิบแปดปี ในกรณีนี้ก็สามารถ สืบได้ว่าโอเคคุณคือสามีภรรยากันในกรณีนี้ก็จะเอามาหารสามนี่คือความหมายของคำว่าครอบครัวนะครับ ต่อไปครับในเรื่องของทรัพย์สินเป็นคุณสมบัติข้อที่ห้าก็พวกเงินฝากสลากออมทรัพย์พันธบัตรออมทรัพย์รวมถึงตราสารหนี้ต่างๆนะครับของภาครัฐเนี่ยก็ คำว่าพันธบัตรและตราสารหนี้ต้องเป็นของภาครัฐนะครับ ของผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องมีมูลค่ารวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะครับอ่าหรือถ้ามีครอบครัวมีชื่อร่วมกันก็เฉลี่ยแล้วก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับ คุณสมบัติข้อที่หกเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันเยอะหน่อยนะครับ สืบเนื่องจากว่านะครับถ้าเราเข้าไปอ่านในเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ข้อความแรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือไปฟังรัฐมนตรีคลังชี้แจง ก็อาจจะรู้สึกงงๆเพราะมันเป็นศัพท์ราชการเป็นศัพท์ทางการนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินขออนุญาตสรุปแบบนี้นะครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ดูอยู่สองเกณฑ์ก็คือ คนที่ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวก็คือเป็นโสด อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สัญชาติไทยแล้วยังไม่มีครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นคนที่ไม่มีครอบครัว นะครับท่านลงทะเบียนไปแล้วท่านก็เอาข้อมูลส่วนตัวของท่านอย่างเดียวจะไม่ได้หารใครไม่ได้ไปหารพ่อไม่ได้หารแม่ไม่ได้หารหลานแม้ว่าจะอยู่ในทะเบียนบ้านเล่มเดียวกันก็ตามนะครับ คนโสดหรือคนไม่มีครอบครัวนะครับ เรื่องของ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะครับอันนี้ก็พื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวานะครับส่วนห้องชุดคอนโดก็มีไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตร ส่วนที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับถ้าทำเกษตรด้วยอันนี้มีได้ไม่เกินสิบไร่แต่ถ้าไม่ได้ทำการเกษตรมีได้ไม่เกินหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือที่ที่ดินถ้ามีอีกแปลงหนึ่งที่ สมมติผมสร้างบ้านอยู่ตรงเนี้ยนะครับมีพื้นที่อยู่แค่สามงานผมสร้างบ้านหลังนี้แต่ผมมีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินอีกแปลงหนึ่งเขาเรียกว่าที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย นะครับอันนี้ก็จะ ไล่ไปเลยว่าถ้าเป็นที่ดิน ที่แยกจากที่อยู่อาศัยถ้าที่ดินแปลงนั้นไม่ได้ทำการเกษตรมีได้แค่ไร่เดียวนะครับก็คือมีได้ไม่เกินหนึ่งไร่ หรือถ้าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งไม่ได้ทำการเกษตรท่านก็จะมีได้ไม่เกินสิบไร่ นะครับนี่คือกรณีของคนโสด ต่อไปคนที่มีครอบครัวหรือคนที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสนะครับ เหมือนกันเลยนะครับบ้าน พร้อมที่ดิน ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แยกก็คือชื่อสามีก็เป็นของสามีชื่อภรรยาก็เป็นชื่อของภรรยาหรือ ที่ดินแปลงนั้นหรือบ้านหลังนั้นเป็นทั้ง สามีภรรยามีชื่อเป็นเจ้าของร่วมกัน เมื่อหารเมื่อเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะเข้าเกณฑ์เดียวก็คือ ถ้าแยกนะครับแยกจากกันก็จะต้องไม่เกินคนละ ยี่สิบห้า ตารางวานะครับสำหรับ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวอันนี้ถ้าแยกกันก็จะต้องไม่เกินคนละสามีภรรยาหรืออาจจะมีลูกก็ไม่รู้แหละ อ่านะครับจะต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาถ้าแยกจากกัน แต่ในกรณีที่เป็นเจ้าของร่วมนะครับ ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนที่และคู่สมรสรวมกันก็จะต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา อ่ามันต้องดูว่า ชื่อสลักหลังเนี่ยนะครับคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นแค่สามีภรรยาหรือหรือเอ่อเป็นของสามีอย่างเดียวหรือเป็นของภรรยา ด้วยนะครับก็คือต้องไปดูสองอย่างแต่ไม่ว่าจะดู แยกกันก็จะต้องดูว่าไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาข้อกำหนดหรือถ้ามีชื่อร่วมกันก็เมื่อรวมกันแล้วก็จะต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีของห้องชุดก็เหมือนกันครับในกรณีเป็นเจ้าของแยกส่วนแยกกันก็คือต่างคนต่างเป็นเจ้าของก็มีได้คนละไม่เกิน สามสิบห้าตารางเมตรนะครับหรือถ้ารวมกันก็จะต้องรวมกันมีพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรเช่นกันถ้าในกรณีที่มีชื่อเป็นเจ้าของห้องชุดด้วยกันนะครับ ต่อไปครับในกรณีเป็นที่อยู่อาศัยอันนี้จะพิเศษเพิ่มเข้ามาเรียกว่าคูณสองในกรณีคนที่ มีครอบครัวแล้วก็จดทะเบียนสมรสนะครับก็คือ ที่ดินที่ ทำการเกษตรนะครับอันนี้จะมีได้ไม่เกินยี่สิบไร่ นะครับมีได้ไม่เกินยี่สิบไร่แต่ถ้า เป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรเกษตรในที่นี้คือทั้งเกษตร เลี้ยงสัตว์แล้วก็เกษตรปลูกพืชนะครับ ถ้าทำเกษตรมีได้ไม่เกินยี่สิบไร่ถ้าไม่ได้ทำเกษตรมีได้ไม่เกินสองไร่นะครับอันนี้ในกรณีที่คนมีครอบครัวหรือจดทะเบียนสมรสนะครับ ทีนี้แยกออกมาอีกก็คือที่ดินที่มันไม่ใช่ ที่อยู่อาศัยแยกต่างหากยกกรณีตัวอย่างคนโสดครับมีบ้านอยู่ตรงนี้ผมปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่ประมาณสักสามงาน หรือสามตารางวาผมสร้างบ้านเอาไว้ นะครับแล้วก็ผมก็มีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินแปลงอื่นอีกนะครับไอ้แปลงอื่นที่ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เกณฑ์เดียวกันก็คือถ้าทำการเกษตรมีได้ไม่เกินยี่สิบไร่ แต่ถ้าไม่ได้ทำการเกษตรมีได้ไม่เกินสองไร่นะครับก็เท่ากับว่าสรุปสั้นๆเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านอยู่บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ คนโสด ก็เกณฑ์เดิมก็คือ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาห้องชุดไม่เกินยี่สิบห้าตารางเมตร ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรโทษทีนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวก็เช่นกันครับถ้าเป็นเจ้าของแยกกันนะครับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ ตึกแถวห้องแถวก็มีได้ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาห้องชุด ก็มีได้ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรหรือถ้าสามีภรรยามีชื่อร่วมกัน ก็จะต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาสำหรับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ ห้องชุดก็ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยและที่ดินก็จะเหมือนกันก็คือคนโสด ทำเกษตร ไม่เกินสิบไร่ถ้าไม่ทำเกษตรได้แค่หนึ่งไร่ แต่ถ้าเป็นที่ดินที่แยกจากบ้าน ที่อยู่อาศัยนะครับถ้าทำเกษตรก็ มีได้ไม่เกินสิบไร่ถ้าไม่ได้ทำเกษตรมีได้ไม่เกินหนึ่งไร่ส่วนคนที่มีครอบครัวจดทะเบียนสมรสก็คูณสอง นะครับอ่าตามนี้เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะอ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็เข้าใจเอง ต่อไปครับคุณสมบัติข้อที่เจ็ดนะครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย คุณสมบัติเกี่ยวกับเงินฝากนะครับคุณสมบัติเกี่ยวกับเงินฝากคุณสมบัติเกี่ยวกับ สินทรัพย์ต่างๆที่ผมไล่มานะครับตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก กระทรวงการคลังจะใช้คำว่าณเวลาใดเวลาหนึ่งก็เท่ากับว่าเขายังไม่ได้กำหนด นะครับเขายังไม่ได้กำหนดว่าจะตัดยอด ความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือการมีเงินฝากการมีสลากออมทรัพย์สินสมบัติต่างๆนั้นณวันที่เท่าไหร่อันนี้ต้องรอกระทรวงการคลังประกาศอีกครั้งหนึ่ง นะครับบัตรเครดิตไม่ได้นะครับแค่รอลุ้นว่าเขาจะตัดยอดเมื่อไหร่เท่านั้นเองสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะครับ คุณสมบัติข้อสุดท้ายครับข้อที่แปดนะครับผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือถ้ามี ณ เวลาใดเวลาหนึ่งก็จะต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดดังต่อไปนี้ครับ วงเงินกู้สำหรับการซื้อที่อยู่อาศัยก็คือบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ รวมกันไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อห้องชุดห้องแถวตึกแถวบ้านเดียวทาวน์เฮาส์กี่หลังก็ตาม รวมกันแล้ว สินเชื่อหรือว่าวงเงินกู้สำหรับการซื้อที่อยู่อาศัยนี้นะครับ จะต้องไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท เช่นเดียวกันกับยานพาหนะนะครับ กระทรวงการคลังใช้คำว่ายานพาหนะ เพราะฉะนั้นก็หมายถึงรถยนต์ด้วย รถจักรยานยนต์ด้วย อะไรที่มันเป็นยานพาหนะ ผมไม่รู้ว่าจักรยานมีผ่อนหรือเปล่า แต่ถ้าตีความคำว่ายานพาหนะนี่มันก็รวมอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวงเงินกู้หรือสินเชื่อเช่าซื้อสำหรับยานพาหนะหรือรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่นี้ก็หมายถึงรถยนต์สี่ล้อหกล้อ หรือแม้กระทั่งรถจักรยานยนต์สองล้อนะครับ ก็จะต้องมีได้รวมกันไม่เกินหนึ่งล้านบาท มีได้ครับ แต่ว่าจะต้องไม่เกินหนึ่งล้านบาท แต่ผมว่าไอ้เรื่องรถเนี่ยไม่น่าจะเกินกันอยู่แล้วนะ มอเตอร์ไซค์ เอ่อ อย่างมากก็เอาแบบแพงๆ บิ๊กไบค์หน่อยก็แสนกว่าบาท สาม สี่ ห้าแสนประมาณนี้นะครับ อ่า ก็นั่นคือคุณสมบัติหลักๆทั้งแปดข้อ นะครับ ส่วนการเปิดลงทะเบียนก็อย่างที่แจ้งให้ทราบตอนต้นคลิปว่ากระทรวงการคลังคาดว่าจะเปิดช่วงกลางปีหรือไตรมาสที่สาม และเริ่มใช้สิทธิ์ สวัสดิการใหม่ช่วงไตรมาสที่สี่หรือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ้าท่านผู้ชม พลิก ไม่ใช่พลิกดิ ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าบัตรสวัสดิการใครฟังคลิปนี้อยู่หยิบบัตรสวัสดิการรัฐขึ้นมานะครับ ท่านจะเห็นคำว่า valid through เป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านหน้าทางด้านซ้ายมือนิดนึง นะครับ เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ valid through จะมีคำว่า valid through เป็นภาษาอังกฤษ และตามด้วยตัวเลขด้านล่าง สิบทับสองศูนย์สองสอง คำว่า valid through ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ความหมายน่าจะประมาณว่าใช้ได้ถึง ใช้ได้ถึง สิบทับสองศูนย์สองสอง ก็หมายถึงใช้ได้ถึง สิบ ก็คือเดือน สิบ ตุลาคม ทับสองศูนย์สองสอง ก็คือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ก็เท่ากับ ใช้ได้ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะสอดคล้องกับที่กระทรวงการคลังมติครม.กำหนดออกมาว่าคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการใหม่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับว่าบัตรสวัสดิการ เก่า สิบสี่ เอ่อ สิบสามจุดหก ล้านคนที่ ที่ถือบัตรกันอยู่ตอนนี้ ปีงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า จะสิ้นสุด สามสิบ กันยายน ปี หกห้า พอตุลาคม หกห้า ไปจนถึงกันยายน หกหก นั่นคือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นแหละครับ คือคนใหม่ที่จะไปใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นคนเก่าถ้าถามว่าวันนี้ จะได้รับเงินสวัสดิการ สองร้อย สามร้อย ค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางนู่นนี่นั่นจะได้ถึงเมื่อไหร่ ก็คาดว่าจะได้ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณหกห้าครับ ก็คือจนถึงกันยา แต่ขอให้ท่านผู้ชมรอฟังประกาศอย่างเป็นทางการไปเรื่อยๆ หรืออย่างเร็วก็ได้จนถึงช่วงกลางปีนี้นะครับ นี่คือบทสรุปของมติครม.วันนี้ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะมาสรุปให้เกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีอื่นๆ นอกจากเรื่องของการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ โชคดีมีความสุขทุกท่าน เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ